ร้านอาจารย์นกอะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ วันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมนี้ครับให้โอกาสสกลธี ภัททิยกุลครับคนหนุ่มรุ่นใหม่ครับที่มีความตั้งใจจะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครครับ หมายเลข 3ครับสกลธี ภัททิยกุลครับ วันนี้ได้มาลงพื้นที่ตลาดปัฐวิกรณ์เขตบึงกุ่มครับ กรุงเทพมหานครครับ
3ของพี่แมนนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เลยครับเบอร์3เบอร์3
ค่ะขอบคุณค่ะ อ่าคุณ
ถ่ายรูป
ค่ะ
อ่ะขอเบอร์3รอบนึงค่ะ
นี่ต้นกระบองเพชรคือคักทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านต้นกระบองเพชรเปิดแล้วนะคะ ถ้าว่างก็มาเที่ยวตลาดได้นะคะ ตลาดก็เปิดแล้วค่ะ ตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่นะคะ มีสินค้าหลากหลายมากมาย ให้มาเลือกชมกันนะคะ นางสวยมากค่ะ ลูกสาวแสนสวย
เขาเตรียมให้น้องเขาหน่อยดิ ได้ไหม
ตอนนี้พายุเข้านะคะ พายุเข้าค่ะ พายุเข้าที่ร้านต้นกระบองเพชรนะคะ พายุเข้าที่ร้านคุณดมนะคะ โอ้โห เยอะมาก ร้านคุณนายดมคนแบบอลังการ มินิมอลนะคะ พายุมาแล้วตาย บรรยากาศฝนตกทุกวันเลยค่ะ ดูสิคะลูกค้าติดฝนลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ ที่ตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่นะคะ ติดฝนจ้า ติดฝนขายดี เบอร์ 5นะคะ ค่ะ แม่ค้าคนสวย ลูกค้าคนสวย ทีมงานพี่อ้อยนะ ทีมงานนายก ทัวร์ลงค่ะ ทัวร์ลงละต้นกระบองเพชร
อันนี้เลือกตั้งแล้ว
เบอร์ 8นะครับ
เบอร์ 8
เบอร์ 8ค่ะ
ถ่ายรูปได้เลยนะครับ
ค่ะได้
ครับ
ขอบคุณค่ะ รออยู่ค่ะ
ครับอันนี้
เบอร์8นะคะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ <laughs> รอถ่ายรูป
อันนี้ที่รถไฟอ่ะที่เขาทำไอ้นี่รถไฟเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
ฝากด้วยนะถ่ายด้วยกันไหม
ถ่าย
มาเลย
ถ่ายรูปให้ไหมคะเอ้า
ถ่ายวิดีโอแป๊บนึง
เรียกพี่เขาถ่ายให้มึงมาถ่าย
อันนี้ตั้งวิดีโอไว้อ๋อ หนึ่ง
เราเวียนหัวแล้วขยับตรงเวียนหัวเนี่ย
เดี๋ยวไปดูรูปก่อน
บรรยากาศที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ โซนใหม่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านต้นกระบองเพชรนะคะ ถ่ายรูปหน่อย
ฝากเอาไว้พิจารณาด้วยนะครับ 22 พฤษภาวันอาทิตย์ วันพรุ่งนี้ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับ ทุกท่านจะได้ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกผู้แทนฝากด้วยนะครับ
ตั้งแล้วนะคะ
สมัคร
อันนี้
สกเขตบึงกุ่ม
ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหม
พบปะมาเน้นย้ำทุกท่าน
ได้ครับผม
ถ่ายหน่อย
อ้าวทางซ้ายหน่อย
ฝากไว้ด้วยนะครับ 22 พฤษภาครับเข้าคูหา
ถ่ายวีดีโอเหรอคะ
เข้าคูหาบัตรสี
ขอบคุณค่ะ
คนกรุงเทพคนบึงกุ่มที่จะเลือก